สวัสดีครับผมแอนฟอร์ดครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Everest คันนี้เป็น Everest รุ่น Titanium Plus ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่คันนี้เป็นสีน้ำเงินพิเศษ ดังนั้นราคาจะบวกจากราคาเดิมของรถนะครับไปอีก หนึ่งหมื่น บาท รวมแล้วราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าพัน บาทครับ รถคันนี้มากับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร รายละเอียดการตกแต่งต่างๆของรถคันนี้ทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเรามาชมพร้อมกันเลยครับ โดยเริ่มจากในส่วนของไฟหน้าผมได้อัปเกรดชุดไฟหน้าให้ใหม่ ชุดไฟหน้านี้นะครับจะเป็นชุดไฟหน้า Mustang ซึ่งประกอบด้วยไฟ Mustang พร้อมไฟวงแหวน ตัวไฟ Mustang เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยว ไฟจะขึ้นเป็นไฟสเต็ปแบบแสงสีเหลืองครับ และตัวไฟวงแหวนตัวนี้นอกจากให้ความสวยงามแล้วยังเพิ่มความสว่างให้กับไฟหน้ารถอีกด้วยครับ ตัวไฟหน้าผมติดตัวครอบไฟหน้าแบบสีดำด้าน เพื่อเสริมให้ไฟหน้ารถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น และก็เสริมความดุดันและก็ความเป็น SPORT ให้กับตัวรถด้วยครับ ในส่วนของกระจังหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่มาเป็นกระจังหน้ามา Mustang กระจังหน้ามา Mustang นี้นะครับจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ตัวรอบมา Mustang แต่ถ้าหากลูกค้านะครับไม่ชอบนะครับในส่วนของไฟ แอล อี ดี ก็สามารถเลือกเป็นมา Mustang แบบที่ไม่มีไฟ แอล อี ดี ได้ครับ และตัวมา Mustang ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกสีของตัวม้าได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของบนกระจังหน้านะครับจะมีไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยอีก สาม จุดครับ ฝากระโปรงจะมีตัวหนังสือนะครับคำว่า EVEREST ตัวหนังสือตัวนี้นะครับสำหรับ EVEREST ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะมีมาให้อยู่แล้วนะครับกับ EVEREST ทุกรุ่นครับ ในส่วนของกันชนหน้านะครับผมได้ติดตั้งชุดสเกิร์ตของตัว Victor ชุดสเกิร์ตของตัว Victor ตัวนี้นะครับจะเป็นงานแนบและก็งานตรงรุ่น จะไม่มีการเจาะตัวถังรถใดๆทั้งสิ้น ยังคงใช้รูน็อตเดิมนะครับที่มีมาจากโรงงานอยู่แล้ว ตัวชุดสเกิร์ตตัวนี้นะครับในส่วนของการ์ดกันชนหน้านะครับผมทำเป็นแบบสีดำด้านให้ ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกสีได้ว่าจะเป็นแบบสีดำด้าน หรือว่าสีดำเงาครับ ตัวขอบตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้ครับ ว่าอยากได้สีไหนก็สามารถแจ้งกันได้ครับ ถัดมานะครับในส่วนของแก้มด้านข้างนะครับ ผมได้ติดคิ้วล้อแบบแนบขนาด สาม นิ้วให้ ตัวคิ้วล้อตัวนี้จะมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตของตัว Victor นี้เลยนะครับ ตัวคิ้วล้อลูกค้าสามารถเลือกสีได้ว่าจะเป็นแบบสีดำด้านหรือว่าสีดำเงาครับ ถัดมาในส่วนของล้อแม็กผมเปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่มาเป็นล้อแม็กของ Fuel แท้ขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้ว ยางของคันนี้นะครับเป็นยางของ บี เอฟ Goodrich ครับ ยางจะมีซีรีส์ยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ซึ่งยางของ บี เอฟ นี้นะครับ นอกจากให้ความนุ่มนวลแล้วนะครับ ก็ยังมีการยึดเกาะถนนที่ดีด้วยนะครับ ยางเป็นยาง all terrain สามารถวิ่งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระครับ ตัวยางตัวนี้นะครับ จะมีซีรีส์นะครับที่กว้างกว่ายางเดิมนะครับ ของเดิมจะเป็นซีรีส์ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ แต่ยางตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ยังเลี้ยวนะครับ ไม่ติดนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ ในส่วนของแก้มด้านข้าง กระจกมองข้าง และก็ตัวมือเปิดประตูอันนี้ผมติดเป็นตัวครอบนะครับ เป็นแบบสีดำด้านครับ เพื่อให้ตัดกับชิ้นงานต่างๆของตัวรถ รวมทั้งผมติดตัวรองมือเปิดแบบสีดำด้านให้ด้วย ตัวนี้ก็สามารถช่วยป้องกันรอยเล็บมือได้ครับ หลังคาผมแรปสติกเกอร์ให้เป็นแบบสีดำด้าน เพื่อให้เข้ากับชิ้นงานต่างๆด้วยเช่นเดียวกัน ตัวสติกเกอร์มีให้ลูกค้าเลือกสองสีเป็นแบบสีดำด้านหรือว่าสีดำเงาครับ กันสาดข้างตัวนี้นะครับผมติดเพิ่มให้เดิมที EVEREST จะไม่ได้มีกันสาดข้างมาให้ครับ ส่วนบันไดนะครับตัวนี้นะครับก็ยังคงเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดสีเงินตรงนี้นะครับ ลูกค้านะครับอยากให้ทำเป็นสีดำก็สามารถทำสีได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ด้านท้ายผมทำไฟท้ายให้ใหม่มาเป็นไฟท้ายแบบไฟเต็ม และตัวไฟท้ายตัวนี้ผมติดตัวครอบแบบสีดำด้านเพื่อเสริมไฟท้ายรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ตัวคาดท้ายผมเปลี่ยนให้ใหม่มาเป็นตัวคาดท้ายแบบมีไฟ แอล อี ดี เวลาที่เราแตะเบรกตัวหนังสือ Everest จะขึ้นเป็นตัวหนังสือสีแดง และเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังตัวหนังสือ EVEREST จะขึ้นมาเป็นแสงสีขาวครับ ในส่วนของกันชนผมติดชุดสเกิร์ตของตัว Victor ให้ด้วยเช่นเดียวกัน ตรงตัวคาดท้ายผมทำเป็นแบบสีดำด้าน และตรงไฟตัดหมอกผมเปลี่ยนให้ใหม่เป็นไฟตัดหมอกแบบมีไฟ แอล อี ดี เวลาที่เราเปิดไฟ ตัวไฟ แอล อี ดี นะครับที่เป็นตัว C ตัวนี้นะครับจะขึ้นมาเป็นแบบไฟหรี่ครับจะทำให้รถที่ตามหลังเรามาเนี่ยเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และตัวไฟตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยครับชุดสเกิร์ต Victor นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือชุดปลายท่อคู่นะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ผมได้พาชมรอบๆรถกันแล้ว หากลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถเอเวอเรสต์ใช้งานอยู่หรือฝ่ายใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยนะครับยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถแจ้งกันได้เลยครับ แต่งให้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้ ผมมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุ บริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบกับอุปกรณ์ที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ หากชอบคลิปนี้ ผมรบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะคอยนำรถมารีวิวท่านอยู่เรื่อยๆ วันนี้ผมขอรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ